19 กันยายน 2549 เป็นวันที่พลเอกสนธิ ผบ.ทบ. สมัยนั้นออกมายึดอำนาจ ถือเป็นการฉีกรัฐธรรมนูญปี 40 ที่ถือเป็นประชาธิปไตยที่สุด พร้อมร่างรัฐธรรมนูญปี 50 ขึ้นมาใหม่ ก็ยังพอรับได้ที่ สว. มาจากทั้งการแต่งตั้งและเลือกตั้ง พอมาถึงรัฐธรรมนูญปี 60 ที่เกิดจากการยึดอำนาจของลุงตู่ ต้องถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของชนวนปัญหาทั้งหมด จนเป็นที่มาที่จะมีการนัดชุมนุมใหญ่ของกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าประชาชนปลดแอกในวันที่ 19 กันยายนนี้ เพราะพวกเขาเห็นว่าประเทศเป็นเผด็จการที่ซ่อนอยู่ในรัฐธรรมนูญผ่านมาตรา 272 ทั้งที่มาและอำนาจของ สว. ที่มาจากนายกรัฐมนตรี และซ่อนอยู่ในองค์กรอิสระอย่าง กกต. ปปช. และศาลรัฐธรรมนูญ ด้วยเหตุผลทั้งหมดจึงเป็นที่มาของคำว่าทุกอย่างต้องจบในรุ่นเรา ชัดเลย สิงห์เชิงดอย